ซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลสถานการณ์กัดเซาะชายฝั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลเสียหายไปแล้วกว่า แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลอ่าวไทยนะครับ จากการสำรวจของเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพบว่าประเทศไทยมีชายฝั่งทะเลครอบคลุมพื้นที่ ยี่สิบสาม จังหวัด ความยาวประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร แบ่งเป็นฝั่งอ่าวไทย สองพันห้าสิบห้า กิโลเมตร และอันดามัน หนึ่งพันเก้าสิบสาม กิโลเมตร ลักษณะชายหาดก็มีอยู่ สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ ก็มีได้แก่หาดทราย มีความยาว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด กิโลเมตร หาดโคลนจะมีความยาวประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ประเภทที่สามก็คือหาดหิน ความยาวประมาณ สามร้อยยี่สิบหก กิโลเมตร และก็มีหาดอื่นๆ ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาก็ได้เกิดปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลประมาณ แปดร้อยสามสิบ กิโลเมตร คิดเป็นร้อยละยี่สิบหก ของชายฝั่งทะเลไทย โดยแนวชายฝั่งอ่าวไทยถูกกัดเซาะมากที่สุดถึง เจ็ดร้อยสามสิบ กิโลเมตร และแนวชายฝั่งอันดามันถูกกัดเซาะ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งจำแนกความรุนแรงของการกัดเซาะชายฝั่งได้ สาม ระดับนะครับ ได้แก่ระดับวิกฤตมี สี่สิบแปด พื้นที่ ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้าจุดเก้าสาม กิโลเมตร ระดับเร่งด่วน หนึ่งร้อยหกสิบ พื้นที่ ระยะทาง สี่ร้อยสิบแปดจุดสี่แปด กิโลเมตร และระดับเฝ้าระวังมี เก้าสิบแปด พื้นที่ ระยะทาง เก้าสิบเก้าจุดหกสอง กิโลเมตร โดย ห้า จังหวัดที่พบปัญหาหนักที่สุดนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช ถูกกัดเซาะ ห้าสิบสามจุดสี่หก กิโลเมตร พังงา ห้าสิบสามจุดสองศูนย์ กิโลเมตร ตราด สี่สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง กิโลเมตร สงขลา สี่สิบสี่จุดสี่เจ็ด กิโลเมตร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี สี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร สำหรับการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งนะครับ กรมทรัพยากรทางทะเลได้ดำเนินการแก้ไข แบ่งออกเป็น สอง ลักษณะ ก็คือการก่อสร้างโครงสร้างแบบแข็ง เช่นกำแพงป้องกันคลื่น เขื่อนหินทิ้ง รอดักทราย ซึ่งก็ได้มีการแก้ไขไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบหกจุดเก้าสาม กิโลเมตร และการก่อสร้างโครงสร้างแบบอ่อน เช่นเสริมทราย ปักไม้ไผ่ชะลอคลื่น ได้มีการแก้ไขไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบจุดเจ็ดสาม กิโลเมตรครับ